อ้าว นะครับ วันนี้นะครับก็มีคนไปสันเขื่อนนะครับ ไปทำใจนะ ไปทำใจนะครับ พี่น้อง FC นะ ให้ใจมันร่มๆ นะครับ จิตใจที่มันร้อนรุ่มนะครับนะ การที่จะเอาชนะนะครับ วันนี้นะครับเนาะ ก็น่าจะมีผู้ชายนะครับ ไปให้กำลังใจนะครับเนาะ นะครับเนาะ นะครับ ซื้อตำมะละกอไปกินด้วยกันนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับเนาะ ก็จะมีคนรู้ใจแหละไปด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ นะ ไปสันเขื่อนนำไผ อ้าว ก็ไปกับคนรู้ใจไง นะ ก็จะไปให้กำลังใจกันแหละทีนี้นะ นี่นะคะ ถ้าไอ้หนุ่มคูโบต้านะคะนะ เห็นแม่นะคะ แม่นอกไส้ของหนูค่ะ มีคนบอกว่าค่ะนะ ไอ้หนุ่มคูโบต้านะคะ จะเอาแฟนใหม่นะคะ ขึ้นไปฟังด้วยค่ะ เอาขึ้นไปเลยค่ะนะ เราก็เลิกกันแล้วค่ะ ให้อิสระต่อกันค่ะ นะ เราไม่มีอะไรต่อกันค่ะนะ เราไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นค่ะ ฮะ ช่างตั้มเนื้อค่อยกินหลังศาลยกนะ ฮะ ไม่อยาก ฮะ อะไรพี่นิด <laughs> นะ ใครเนาะ คนรู้ใจ <laughs> ได้ครับพี่นิด ยังไงก็ได้นะ ได้หมดนะ นะครับนะ ว้ายครับ ส้มตำก็ว้ายครับ พี่น้อง FC <laughs> ไม่อยากให้กินสัตว์ใหญ่ครับ ครับพี่นิดนะ ได้ครับ มันไม่ได้มีปัญหาหรอกผมอะนะ นะ กินช้างไปแล้ว
หลังศาลยก กินช้างกินเสือ
นะครับ
กินสิงไป
โอ้ย นะครับ กินช้างไปแล้วยังไงนะบัดนี้ <laughs> ฆ่าช้างเอางา <laughs> แม่นบ่พี่นิดนะ ใช่ไหม พี่สาวก็โอ้สนับสนุนตลอดนะครับ พี่โรสก็สนับสนุนมานะครับนะ ซื้อน้ำซื้อในนะไปแจกคนกินนะ
เนี่ยแหละ ของพี่โรสนี่แหละจะซื้อน้ำ
ของพี่โรสซื้อน้ำเนาะ ซื้อน้ำซื้อท่าไปแจกพี่น้อง FC เรากิน พี่น้อง FC นะ
หาถังน้ำแข็งที่ไหน
นะ หาถังน้ำแข็งใส่เฮาบัดนี้วะ เดี๋ยวคิดก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นนะว่ากันใหม่ เนื้อแดดเดียวช่างตั้มทำเยอะ ทำหลายอยู่ หลายโลเติบ ตอนนี้ก็ตากแดดเรียบร้อยแล้วนะ นะครับนะ เดี๋ยวเฮาก็เป็นเจ้าภาพมาแล้วพี่น้อง FC เนาะ เราก็อยู่ใกล้เนาะ FC ก็มาไกล กลัวเขาหิวนะครับเนาะ กลัวเขาไม่มีน้ำกิน ใจคงตุ้มๆ ต่อมๆ เนาะช่างตั้ม <laughs> ครับผม นะครับเนาะ
แล้วก็ลุ้นไปนี่ละ
เราก็รุ่นไปนี่ลาครับพี่น้อง FC นะ แต่ว่ากะมันกะแมนอยู่หรอกครับ ตุ้มๆต้มๆ เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกทีค่ะนะ ผมอยากให้ FC ได้กินเนาะก็ฝากติดตามช่องพี่โรสด้วยนะครับ ที่สนับสนุนมาตลอดเนาะ นะครับนะ เราก็อยากให้ FC พี่ๆเขามาไกล ได้กินได้อิ่มนะ
รู้สึกว่าจะมี
ร้าน
FC ที่เดินทางมาจาก
ใช่ เดินทางมาไกล
อืม
จากภาคกลางด้วยกรุงเทพด้วยก็หลายที่แหละพี่น้อง FC เนาะ นะครับเนาะ อยากมันไกลร้านอาหารไง นะ ก็แจกกันกินนะครับพี่น้อง FC นะ เราก็เหมือนพี่น้องกันนั่นแหละนะที่อยู่ด้วยกันก็มานานแล้วนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับนะ หอยเขียวเขียว ไม่เลี้ยงเด้อวะอะไรนะหอยเขียวเขียว ไม่เลี้ยงเด้อ หอยอะไรพี่รถหอยเขียวเขียวฮะ นะครับพี่น้อง FC นะ <coughs> นะครับพี่น้อง FC มันเป็นแบบนั้น นะครับนะก็ อยากให้FC ได้กินได้ทานนั่นแหละนะพี่น้อง FC นะ มาแล้วก็จะได้ อิ่มได้อะไรด้วยนะ มันไกลนะเราอยู่ในสถานที่ราชการเนาะ มันไม่มีร้านอาหารแล้วก็ มันไกลมันก็อยู่ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น มันไกลครับพี่น้อง FC นะ ฮะ แล้วอะไรครับพี่น้อง FC อะไรนี่ มันไปดูไว้ ว่าที่ไหนสูงต่ำ เพื่อที่จะลง เล่นน้ำหลังวันที่ 13 นี่ช่างตั้มบอกฮะ หอยแมลงภู่มันเขียว ช่างตั้มหอยแมลงภู่ <laughs> ฮะ อ๋อนะครับนะ ป้าน้อยขาพรุ่งนี้เดินทางปลอดภัยค่ะอ๋อป้าน้อยก็เดินทางปลอดภัยนะ พี่เดี่ยวก็จะมาด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะไปรับพี่เดี่ยวที่บกสนะครับพี่น้อง FC นะ นะครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนั้น นี่นะคะอดีตสามีนะคะไอ้หนุ่มคูโบต้าค่ะนะ ได้ยินนะคะแม่น้องไส้ออกมาพูดค่ะ มีคนพูดว่านะคะเนาะ อดีตสามีค่ะไอ้หนุ่มคูโบต้าค่ะนะ จะเอานะคะ จะเอา
ว่าที่
ว่าที่แฟนค่ะ หรือผู้สาวค่ะไปด้วยค่ะไปฟังด้วยค่ะ
ที่
ไปก็ไปค่ะเราไม่มีอะไรกันแล้วค่ะนะ คืนความอิสระให้กันแล้วค่ะนะ เราไม่ได้คิดอะไรมากค่ะนะ เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรค่ะนะ ก็แล้วแต่เขาค่ะนะจะเอาไปก็เอาไปค่ะนะ นะ
เห็นไหมคะ วันนี้นะคะ เรากะว่านะคะเราจะไปทำความสะอาดอยู่แล้วค่ะ แต่ไปก่อนเราค่ะนะ เหมือนหักหน้าเราเลยค่ะ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปค่ะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปค่ะ จะเอาขนมไปให้ด้วยค่ะ ทีนี้นะ
โอ้ยตายเลยครับพี่น้อง FC นะ <laughs> เห็นไหมนะครับ มันสิทำใจได้จะบ่ดีบัดนี้ครับ
นี่นะคะ เราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดค่ะ ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ จะเอาไปก็เอาไป
มันสิทนได้อยู่บ่บัดนี้บ่แม่นสิตาเขียวใส่เขาลืมๆ <laughs> มันจะบ่ได้ตาเขียวใส่เขาลืมๆพุ่นตินะครับ พี่น้อง FC <laughs> เห็นไหมล่ะนะโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง FC นะทำไมถึงเป็นแบบนั้น <laughs> นะครับนะ โอ้ยตายแล้ว
อยากเอาไปก็เอาไปค่ะนะ ได้ยินแม่นอกไส้พูดแบบนั้นค่ะ มีคนออกมาพูดค่ะนะ เราไม่มีอะไรต่อกันแล้วค่ะ ตอนนี้อิสระค่ะโสดค่ะนะ โสดค่ะ พร้อมบวกค่ะ <laughs> นะคะ นะ มีคนจีบเยอะค่ะนะ วันนี้ก็พากันไปสันเขื่อนค่ะ
โอ้ยตายแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เอาไปให้กำลังใจกันแล้ว ครับพี่น้อง FC ว้านะครับ ได้ยินข่าวมาแบบนั้นนะ <laughs> ถ่านไฟเก่าบอกโอ้ยนะครับ มันจะดูถ่านไฟใหม่ที่นะครับเอาไอ้หนุ่มคูโบต้าบอกว่าไม่จ้ำแจ่วถ้วยเก่าแล้ว <laughs> โสดพร้อมบวกอีหลีแล้วครับสบายเดนสโต
นี่ค่ะโสดค่ะ แล้วโสด 1,000,000% ค่ะนะ เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ
โอ้นะครับเนาะแล้วบัดนี้ครับมีคนก็ไปถามในบัดนี้
เลิกกันเรื่องอะไรคะเขาว่าไม่ขอตอบค่ะ <laughs> เออไม่ขอตอบค่ะเดี๋ยวจะไปพาดพิงนะคะ ฝ่ายตรงข้ามเขาค่ะนะ ไม่ตอบค่ะ ไม่ขอตอบค่ะ
<laughs> ไปจากคนสันเขื่อนหวายเขาก็ไปสี่คนบุญแล้วเนาะน้องมาสี่คน <laughs>